สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ มาพบกับครูโบอีกเช่นเคยในชั่วโมงทักษะวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันนะคะในเรื่องของชั่วโมงที่แล้ว จะเป็นเรื่องของลมภัยธรรมชาติ แล้วก็ปรากฏการณ์เรือนกระจก แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนหลักๆ ก็คือในเรื่องของลมและภัยธรรมชาติต่างๆนะคะ รวมไปถึงแนวการปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะคะ ไปดูเนื้อหาบทเรียนในวันนี้กันเลยค่ะ ในเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ จะหมายถึงผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งภัยธรรมชาติแต่ละประเภทนะคะ ก็จะมีสาเหตุและก็ลักษณะการเกิด รวมไปถึงผลกระทบต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็แนวทางในการปฏิบัติตนนะคะ ให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติที่เหมือนและแตกต่างกันดังต่อไปนี้ค่ะ น้ำท่วมนะคะ หรือที่เรียกว่าอุทกภัยนะคะ น้ำท่วมก็จะอยู่ในสถานที่ต่างๆนะคะ จากภาพนะคะ การเกิดน้ำท่วมก็เป็นภัยจากน้ำนั่นเอง สำหรับน้ำท่วมนะคะ สาเหตุและลักษณะการเกิดของน้ำท่วมเนี่ย อิทธิพลก็จะมาจากพายุนะคะทำให้ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานหลายวัน ฝนตกต่อกันนะคะ เป็นเวลานานบางพื้นที่เนี่ย บางบริเวณพื้นที่ป่าต้นน้ำนะคะ ซึ่งก็จะมีการตัดไม้ทำลายป่าจนเป็นที่ พื้นที่ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมนะคะ ก็จะทำให้พื้นดินนั้นไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำเอาไว้ได้นะคะ ก็เกิดเป็นน้ำป่าไหลหลากหรือว่าน้ำท่วมฉับพลันบริเวณพื้นที่ราบลุ่มนั่นเองค่ะ สาเหตุและก็ลักษณะการเกิดนะคะ ปัญหาขยะมูลฝอยอุดตันนะคะ เส้นทางการระบายน้ำในเขตชุมเมืองนะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังได้ การระบายน้ำจากพื้นที่หน้าเขื่อนนะคะ ลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนนะคะ ในกรณีที่เขื่อนกักเก็บน้ำไว้จนเกินปริมาณที่รับรองได้นั่นเอง ผลกระทบในการเกิดน้ำท่วมนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของมนุษย์นะคะ ที่จมอยู่ใต้น้ำพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ แล้วก็ผลการผลิตทางการเกษตรเกิดความเสียหายเกิดขึ้น สถานที่สำคัญทางสังคม เศรษฐกิจ ศาสนานะคะ แล้วก็วัฒนธรรมเนี่ยก็มีการถูกทำลายหรือว่าจมอยู่ใต้น้ำด้วยนั่นเอง แนวทางการปฏิบัติตนนะคะให้ปลอดภัยจากการเกิดน้ำท่วมนะคะก็อาจจะต้องมีการติดตามข่าวการพยากรณ์ของอากาศจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้อย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างสม่ำเสมอนะคะมีการจัดเตรียมแล้วก็ขนย้ายเสบียงแล้วก็ทรัพย์สินนะคะไปอยู่บนพื้นที่ที่สูงขึ้นนะคะอย่างเช่นชั้น2ขึ้นไปนะคะเมื่อมีการแจ้งเตือนของอุทกภัยนะคะมีการฝึกซ้อมการหนีภัยน้ำท่วมฉับพลันอย่างสม่ำเสมอควรมีการเตรียมเส้นทางการอพยพด้วยนะคะ สู่พื้นที่สูงนะคะแล้วก็จัดทำเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนดินนะคะตามธรรมชาติหรือว่าเส้นทางการระบายน้ำนะคะออกจากพื้นที่เกษตรกรรมนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนนะคะให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินั่นเอง ภาพนี้จะเป็นภาพของการกัดเซาะของชายฝั่งนะคะในสถานที่ต่างๆนั่นเอง สาเหตุของการเกิดการกัดเซาะเกิดขึ้นนะคะก็จะเกิดจากพายุหรือว่ามรสุมที่มีคลื่นลมแรงนะคะพัดพาเอาทรายที่อยู่บริเวณชายฝั่งนะคะออกไปในทะเลอย่างต่อเนื่องน้ำเกิดทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงตามธรรมชาติก็จะมีส่วนนะคะที่พัดพาเอาทรายแล้วก็โคลนเป็นโคลนเลนนะคะที่อยู่บริเวณชายฝั่งนั้นออกไปได้เช่นเดียวกันนะคะการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งให้เป็นท่าเรือถนนนะคะที่อยู่อาศัยโรงแรมหรือว่าพื้นที่เศรษฐกิจนะคะต่างๆก็จะมีส่วนทำให้พื้นที่ชายฝั่งนั้นเกิดความเสียหายขึ้นได้ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะพื้นที่ชายฝั่งนะคะอาคารบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินนะคะอาจจะมีการถูกทำลายสูญหายไปในทะเลนะคะทัศนียภาพแล้วก็ทรัพยากรทางชายฝั่งนะคะชายฝั่งทะเลก็อาจจะทำให้เกิดการถูกทำลายนะคะเกิดความเสียหายต่อธุรกิจการท่องเที่ยวได้ แนวทางในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยนะคะภัยอันตรายที่เกิดจากการกัดเซาะของชายฝั่งอาจจะไม่ส่งผลต่อมนุษย์นะคะเนื่องจากว่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆเรานั้นสามารถป้องกันไม่ให้เกิดการกัดเซาะขึ้นด้วยวิธีต่างๆได้อย่างเช่นการปลูกป่าชายเลนการสร้างเขื่อนหรือว่าสร้างกำแพงกันคลื่นในรูปแบบต่างๆนะคะอยู่บริเวณชายหาดได้นะคะซึ่งเราก็สามารถที่จะป้องกันเอาไว้ก่อนได้นั่นเองค่ะ แนวทางในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยก็คือกำแพงกั้นคลื่นบริเวณชายฝั่งแล้วก็แนวป่าชายเลนกั้นการกัดเซาะนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของการเกิดดินถล่มในที่ต่างๆนั่นเองนะคะ สำหรับการเกิดดินถล่มนะคะ สาเหตุและลักษณะการเกิดก็จะเกิดจากการเลื่อนนะคะ เลื่อนไหลของดินนะคะ ลงมาจากที่สูงตามความลาดเอียงนะคะ ตามความลาดเอียงของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ซึ่งก็จะเกิดจากปัจจัยจากธรรมชาตินั่นแหละ เช่น โครงสร้างการเรียงตัวกันของชั้นดิน ความลาดเอียงหรือว่าความชันของพื้นที่ ฝนตกนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือว่าการเกิดแผ่นดินไหวก็มีส่วนนะคะ ที่ทำให้เกิดดินถล่มนั่นเองค่ะ ผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมโครงสร้างชั้นดินบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความ เสียหายนะคะ สามารถเกิดเหตุดินถล่มซ้ำได้อยู่ตลอดเวลา ดินถล่มทับอาคารบ้านเรือนพื้นที่ประกอบอาชีพต่างๆ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของมนุษย์ด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเกิดความเสียหายแล้วก็เสื่อมโทรมเป็นเวลานาน แนวทางการปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัยจากการเกิดดินโคลนถล่มนะคะ ก็คือมีการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าหน่วยงานต่างๆในชุมชนท้องถิ่นนะคะ มีการเก็บข้าวของทรัพย์สินที่มีค่าเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย ควรมีการฝึกซ้อมนะคะ หาพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในกรณีที่เกิดเหตุอย่างฉับพลันนะคะ จะได้มีการอพยพไปในที่ที่ปลอดภัยได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินต่างๆนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นภาพของภัยจากธรรมชาติก็คือแผ่นดินไหวนั่นเองนะคะ สำหรับสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวนั้นเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนและก็การขยับเขยื้อนของพื้นโลกของเรานะคะ เพื่อปรับสภาพให้อยู่ในความสมดุลนะคะ การเกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงนะคะ ในแต่ละครั้งเนี่ยจะนำมาซึ่งความเสียหายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ ในบริเวณนั้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ จากแผ่นดินไหวในพื้นที่หนึ่งเนี่ยก็ได้มีการรายงานนะคะ เป็นระดับความรุนแรงการสั่นสะเทือนที่เรียกว่าความรุนแรงของแผ่นดินไหวนะคะ ความรุนแรงของแผ่นดินไหวนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของแผ่นดินนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของแผ่นดินไหวเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังมีความสัมพันธ์กับระดับความลึกของศูนย์นะคะ ที่เกิดแผ่นดินไหวและสภาพทางธรณีวิทยาของพื้นที่นั้นนะคะ การรายงานความรุนแรงของแผ่นดินไหวในปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้มาตราเมอร์คาลีนะคะ ที่มีการปรับปรุงแล้ว แนวการในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยเวลาที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะก็ซึ่งการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถที่จะพยากรณ์ได้อย่างชัดเจนและแม่นยำนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามีข้อที่สังเกตได้บางประการนะคะที่ใช้ในการทำนายแผ่นดินไหวนะคะโดยใช้การสังเกตพฤติกรรมของสัตว์บางชนิดอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงนะคะมีการตกใจนะคะหรือว่ามีการอพยพนะคะไม่ทราบสาเหตุอาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวตามมาด้วยก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อที่เราใช้ในการสังเกตนะคะการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง ด้วยสาเหตุเหล่านี้นะคะมนุษย์เนี่ยจึงได้มีการ ฝึกซ้อมนะคะการปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขึ้นอย่างเช่นการก้มตัวลงนะคะลงกับพื้นเอาแขนและมือนะคะบังศีรษะและคอเอาไว้นะคะไม่ควรใกล้อยู่กับกำแพงหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่อาจจะล้มทับหรือตกหล่นมาใส่ตัวเราได้นะคะสวมรองเท้านะคะขณะวิ่งหนีออกจากอาคารสูงแล้วก็บ้านเรือนไปยังบริเวณที่โล่งแจ้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนข้างต้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับภาพนี้เป็นภาพของการเกิดสึนามินะคะ การเกิดสึนามินะคะเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากการส่งต่อพลังงานในปริมาณมหาศาลนะคะในรูปแบบของคลื่นนะคะเป็นคลื่นน้ำเข้าหาชายฝั่งซึ่งก็เกิดจากการเคลื่อนตัวในแนวดิ่งของเปลือกโลกใต้มหาสมุทรหรือว่าใต้ทะเลสาบขนาดใหญ่ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะจากแผ่นดินไหวนะคะ สึนามินะคะเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่มีความรุนแรงมากๆนะคะเมื่อมีการซัดเข้าหาชายฝั่งก็จะมีพลังงานมหาศาลในการทำลายชีวิตทรัพย์สินอาคารบ้านเรือนแล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะตลอดจนถึงสิ่งแวดล้อมนะคะจนกลายเป็นพื้นที่ราบเรียบนะคะไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่นะคะน้ำทะเลที่ถูกพัดพาขึ้นมาก็จะขังอยู่ในดินนะคะและแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติทำให้เกิดความเสียสมดุลของสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆด้วย แนวทางในการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยนะคะการพยากรณ์ว่าสึนามินั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลนั้นทำได้ค่อนข้างแม่นยำนะคะจึงทำให้ประชาชนนั้นมีช่วงเวลาในการเตรียมการอพยพหนีขึ้นไปอยู่บนพื้นที่ที่สูงนะคะได้ทันทีก่อนที่สึนามินะคะจะมีการพัดเข้าสู่ชายฝั่งอย่างไรก็ตามเนี่ยหากเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะขณะที่เราอยู่บริเวณชายฝั่งอยู่บริเวณชายหาดริมแม่น้ำที่ไหลออกสู่ทะเลก็ให้รีบอพยพขึ้นสู่ที่สูงทันทีนะคะให้ปลอดภัยทันทีนะคะโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งการแจ้งเตือนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็นะคะเป็นบทเรียนนะคะที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะคะรวมไปถึงแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเกิดภัยจากธรรมชาติต่างๆนะคะในรูปแบบต่างๆนะคะโบก็ฝากไว้นะคะในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อในชั่วโมงหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วมาพบกับครูโบใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ